น้องรันรดน้ำให้ย่าไปลูกป่ะ นี่แล้วลมเบาๆลูกรดชวนชมให้ย่าไหมเนี่ย แล้วชวนชมกำลังจะบานเลย สีมะม่วงย่า มะม่วงย่าตอนเช้าๆนะนี่ อ๋อลมมาแล้วลูก นะ น้องรันอยู่ไหนนะ โอ้ย เป็นไรลูก
ไม่รู้
อ้าวอ้าว ถึงที่พักแล้วนะ ถึงแล้วขนของกันแล้ว
เย้เลย
มาถึงแล้วลูก ถึงแล้วนะ ของน้องรันอยู่ไหนนะนี่นม อ๋อนี่กระเป๋า ครับพ่อ น้องรันมาลูกมา มาลงมา นี่ห้อง309ไป โอ้ ถึงห้องพักแล้ว ดูสิ มาอยู่ตรงนี้ ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ ชอบ ชอบแล้วทำไงเอาถอดรองเท้าพ่อก่อน มาแล้ว มาถอดรองเท้าพ่อก่อน อะไร ถอดรองเท้าพ่อก่อน เร็ว ถอดรองเท้าพ่อก่อน ถอดรองเท้าให้พ่อด้วยครับ โอเค thank you so much โอเค thank you so much เย้ไป
พ่อทำอะไร
มีอ่างด้วยน้องเราจะอาบ ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคพ่อกินกาแฟก่อนนะ พ่อต้มน้ำอยู่ไง
น้องต้องขึ้นไปอาบ มีไอ้นี่ด้วยเหรอมีสีเขียวด้วยเหรอ ไม่สีเขียว ทำไมมีสี
อะไรลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก พ่อถามว่าเหนื่อยไหมครับ
ครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
เยี่ยม
ใครน่าจะกินกับพ่อ ฮะ
อะไร อะไรเนี่ย
นี่ไง พ่อขาขอเสื้อน้ำลาขอเช็ดน้ำลาหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอลงนั่งก่อน one two three jump
จำ
in out ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอลงนั่งก่อน one two three jump
จำ
in out อะไรลูก
พ่อเก็บปาก
ไฟมันไม่สว่างเลยลูกไม่ได้ไฟแดงๆอะที่ห้อง ไม่ต้องขึ้น แล้วมันจะขึ้นมาทำไมลูก ขึ้นมาทำไมครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ่ะแล้วเรามาปิดสิอ่ะนะมาปิดไปแล้ว น้ำมันน้อยลูก ชอบเหรอลูกชอบแบบนี้เหรอ เหรอครับ ไม่ใช่ลูก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ
เนี่ย
ก็ไปหาซื้ออะไรกินไง เดี๋ยวพ่อไปดูร้านนี้ดิว่าขายอะไรบ้าง
ชอบ
ซื้อไปฝากแม่ด้วย
ขาย ไอติม ชอบขายไอ